แต่ละครั้งก็คอยทุ่มเท แต่สุดท้ายก็ยังเสียใจ เจ็บจนคุ้นเคยแต่ไม่ชอบเลย ที่ต้อง ไม่เหลือใคร ดังฟ้า จะแค่เพียงต้องการแกล้งกัน ให้ฉัน ต้องพบเจอแต่เจ็บ ให้ฉัน ต้องพบเจอแต่ เจ็บและตั้งแต่ จนไม่รู้ ว่ารักแท้หน้าตาเป็นเช่นไรโอ้เพลงใหม่ด้วยดูจะลำบากอยู่นะ ฮะยูโรแล้ว <laughs> ยูโรไลฟ์ IG เหรอครับ เราต้องตามไปนู่นไหมฮะหรือว่าเราอยู่ที่นี่ดีแล้ว ผู้บ่าวบึงกาฬตาฮักเนาะ คนย่องก็เป็นตาฮักคือกันครับ พี่หนูดูเขยบ้านไร่สะพ้ายเอกสัวของผมมาครับ อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ดีแล้วค่ะอยู่นี่ดีแล้ว ร้องเพราะมากขอบคุณครับในไลฟ์ไอจีสนุกกว่าโอ้ยรอขนาดรอบักคัก กำลังทำโปรเจกต์จบขอให้ ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ เจ้าเสมิง ไม่ไหวไม่ไหวข่าวมาข่าวมาข่าวจนแสบตาไปหมดแล้ว สวัสดีครับไอ้แค่สวัสดีครับเป็นตาฮักแท้ก็คือจังคนย่องอ่ะล่ะครับคำใดคำนั้นคือเก่า โวคือเก่านั่นล่ะครับ ย่องมากอะซ้ำย่องเจ้าของนั่นล่ะครับผู้สาวครับ อยู่นี่แหละขอเพลงคนสุดท้าย ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ จะขอสัญญา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ก็มาก็ไม่ใช่อ๋อนี่ไงอยู่นี่ไงเธอ โอ้ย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  สักพักหนึ่งแหละครับมาได้สักพักหนึ่งแหละฮะ น่ารักน่ารักไม่ไหวนะน่ารักไม่ไหวน่ารักไม่ไหวไอ้นาย เมื่อวานเดี๋ยวนะอันนี้พิมพ์ยาวต้องขออ่านหน่อยอุ้ย ขอบคุณนะฮะขอบคุณสำหรับกล่องของขวัญนะฮะเปิดดูคลิป เมื่อวานเอาคลิปที่ พี่ตอบไปให้คุณพ่อกับคุณย่าดูเขายิ้มกันใหญ่เลยค่ะคุณย่าชมว่าพี่หล่อด้วยขอบคุณคุณย่านะครับ ขอบคุณคุณย่าอันยองเกาหลีเหรอเกาหลีเหรอครับ โอเคมา ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ขอบคุณดอกกุหลาบนะฮะ ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุณเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับ เพี้ยนปะเพี้ยนนะ ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุณเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธออ้อ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด ไม่ใช่ กับคนที่ใจมันด้านช้าช้าผมว่ามันเพี้ยนอยู่นะเดี๋ยวนะ มันต้องขึ้นอีกนิด ฉันเคยบอกเธอหรือยัง ให้เคยร้องได้ ตาตาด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 า จากฉันคนเดิมจากรักไม่เป็ นจะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ มาจากพะเยา ที่พะเยามีบักกล้วยเต้ไหม ขอเพลงอกหักอกหักหน่อยค่ะ อกหักอกหักทำไมอ่ะอกหักหรอ กำลังเศร้าอยู่เหรอครับ เศร้าอยู่เหรอครับ มาจากขอนแก่นจ้า ยูโรอยู่กับสามสาว สาวไหนอ่ะ ไม่เป็นไรเราอยู่กับเธอพวกเธอก็ได้ ให้ยูโรอยู่กับสาวๆของยูโรไปเราก็จะอยู่กับพวกเธอไง ได้ไหม ยูโรอยู่กับสาวๆเราก็อยู่กับพวกเธอไง ดีไหมครับ ขออยู่ด้วยได้ไหม อย่าเพิ่งจากเราไปไหนได้ไหม อ่านเม้นบ้างอ่านกำลังอ่านอยู่ครับ น่ารัก ได้ค่ะเชียร์ทีมไหนครับ หมายถึงว่า FC ค่ะ หญิงซีรีไปไหนไม่รู้ครับ ขอเป็นตัวเลือก ห้องนอน เผื่อใจไว้ก่อนอย่าเพิ่งทุ่มเทให้ฉันเลย ฉันอาจตกเป็นจำเลย หากไม่เป็นดังเธอหวัง ที่ตั้งใจวาดเอาไว้ สุดท้ายคงต้องกลายเป็นผู้ร้ายทำร้ายเธอ ขอบคุณครับ อยากทำเพื่อเธออยากเป็นดังคนที่เธอหวัง แต่ว่าใจฉันยังหวั่นวันทำเธอคอยเกิด กับใจเธอที่ให้ฉันมันมากมายสล้นเอ่อ ยิ่งมากก็ยิ่งกลัว เพื่อใจเอาไว้ ก่อนเธอยังไม่สาย ให้โอกาสใจ เธอลองมองใครนอกจากฉัน ขอยอมเป็นหนึ่งในตัวเลือก ของคน ที่เธอฝัน เพียงแค่นั้นก่อน อย่าทุ่มความสำคัญ ทนรอสักหน่อยปล่อยให้เวลาบอกหัวใจ ฉันคนนี้ที่เป็นไปใช่ไหมที่ต้องการ ให้ความรักเป็นหนังสือ เพียงแค่เธอค่อยๆอ่าน ค้นหาใจของเธอ เพื่อใจเอาไว้ ก่อนเธอยังไม่สาย ให้โอกาสใจเธอลองมองใครนอกจากฉัน ขอยอมเป็นหนึ่งในตัวเลือก ของคน ที่เธอฝัน เพียงแค่นั้นก่อน อย่าทุ่มความสำคัญ เจ็บคงมีที่เพียงฉันและเธอ แค่เพื่อนแลกกับคำตอบ ตีกรอบให้เธอได้เจอทางที่ดี รักครับ กินเรียบร้อยครับผม อยากให้ป๋ มามอบเพลงหนึ่งให้จังเพลงอะไรฮะ พร้อมกัน เพื่อใจเอาไว้ ก่อนเธอยังไม่สาย ให้โอกาสใจ เธอลองมองใครนอกจากฉัน ขอยอมเป็นหนึ่งในตัวเลือก ของคน ที่เธอฝัน ทนรอสักหน่อยปล่อยให้เวลาบอกหัวใจ ฉันคนนี้ที่เป็นไปใช่ไหมที่ต้องการ ให้ความรักเป็นหนังสือ เพียงแค่เธอค่อยๆอ่าน ค้นหาใจของเธอ ให้ความรักเป็นหนังสือเพียงแค่เธอค่อยๆอ่าน ค้นหาใจของเธอ พูดไม่ค่อยเก่ง มีบางคำที่อยากบอกกับเธอ โอ้โห งานนี้รวยฮะรวยครับ รวยเลยครับขอบคุณนะครับสำหรับ สร้อยทองของสร้อยเพชรนะครับขอบคุณมากเลยครับ อยากให้ทำอะไรบอกได้เลยนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะบวชทดแทนนะครับน้องๆ ดูซิกแพคเหรอ จะดูจริงเหรอ จะดูจริงเหรอเธอฮะ ขอบคุณสำหรับลูกฟุตบอลแล้วก็ดอกกุหลาบนะฮะลูกฟุตบอล23ลูกนะฮะดอกกุหลาบนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณที่สุดเลยนะครับ ข่อยมักเจ้าแท้ไอ้ว่าสันว่านะฮะ กล้าเปิดกะกล้าให้วันว่าได้โอ้โหทองคำนะฮะสร้อยคอทองคำมาแล้วนะฮะไอ้เข้มสวัสดีครับผมผู้ดูจริงชอบคำว่าอะไรนะ คลั่งเธอจังเลยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณอุ้ยเขินนะฮะน้องชื่ออะไรชื่ออุ้ยเขินนามสกุลอะไรนะ ขอบคุณไอศติมนะฮะไอศติมนะฮะขอบคุณนะครับพี่เข้มครับขอบคุณครับ รักป๋าฮะสวัสดีครับไอเข้มครับครับจะบวชทดแทนแล้วนะ อีหยังนี่อันบาร์บีคิวว่าซั่นวะแม่นบ่เฮ้ยยังล่ะเฮ้ยอันเขาเจ้าเขาหมอเดือดเดือดนะหมอเดือดเดือดนะ แม่นยังล่ะครับอันนี้ตำบักฮุงเนาะตำบักฮุงครับกับดอกกุหลาบขอบคุณหลายๆครับกินตำบักฮุงกับดอกกุหลาบเนาะแล้วก็ ความปรารถนาดีขอบคุณมากเลยนะครับผมส้มตำนะฮะ โลกมหัศจรรย์นะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณตำบักฮุงครับผมขอบคุณตำบักฮุงนะฮะช่วงนี้ก็มาขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะฮะขอบคุณผีเสื้อด้วยครับผม ขอบคุณดอกลีลาวดีขอบคุณ